สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะ ท่านผู้ชมครับนะ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวข่าวสารจากชายแดนไทยกัมพูชาอีกแล้วทุกคน บอกได้เลยว่าชาวบ้านกัมพูชานี้เหิมเกริมมากๆ นะครับผมนะ รวมตัวกันชุมนุมนะครับผมนะ จะบุกยึดแผ่นดินที่เป็นของประเทศไทยนะทุกคนนะ บอกได้เลยว่าพี่ๆ ทหารคนไทยเนี่ยใจดีกับเขามากนะครับผมนะ โอ้โห <coughs> ผมเห็นแล้วคือแบบทำไปได้ยังไงครับผมนะ แผ่นดินไทยแท้ๆ นะ ยังกล้าเข้ามารุกล้ำขนาดนี้นะผมนะ คือแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายประเทศไทยเลยนะครับผมนะ บอกเลยว่าคลิปนี้พี่ๆ ทหารไทยนี่เดือดจัดๆ นะทุกคน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ยอมรับว่าทหารไทยแบบมีความอดทนอดกลั้นมากๆ พยายามจะไม่ทำร้ายเขานะ แต่เขานี่พยายามจะทำร้ายพี่ๆ ทหารที่อยู่ในแนวชายแดนเนาะ เพราะว่าเห็นพี่ๆ ทหารคือแบบยืนตรึงกำลังมาก แต่คนกัมพูชาหรือว่าชาวบ้านที่มาประท้วงคือแบบถือไม้หน้าสาม ถืออุปกรณ์ที่แบบเป็นของแข็งหรือว่าเป็นอาวุธมานะ เพื่อจะรื้อสิ่งต่างๆ หรือว่าจะเป็นลวดหนามของคนไทยที่ขึงไว้ หรือว่าปิดกั้นนะ
ដូចតែគ្នា មិនក៏ចង់បំពានលើទឹកដីកម្ពុជាពេក អូយ ឡាបាំង
ที่ทหารไทยพยายามบอกให้ถอยออกไปนะ อย่าบุกเข้ามา ดูพี่ๆ ทหารไทยคือแบบอดกลั้นมากๆ ครับผม เหนื่อยกับคนแบบนี้จริงๆ เพราะว่าเหนื่อยกับชาวบ้านประเทศนี้จริงๆ นะครับผม เห็นแล้วก็ไม่ไหว
មកសមតែរឿងគេ មកដល់សមតែរឿងគេ
บอกให้ถอย
យកអាវុធមកគំរាមប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ យកអាវុធគំរាមប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ ហើយ ហើយ
มาเปล่าคุณอะ แม่น่ะ มาเปล่า
អត់ទេ អត់ប្រឆាំងដីហ្នឹង ដីរបស់កម្ពុជា ដីរបស់ខ្មែរ
แล้วคุณไปเอาบ้านคุณอะ ทำไมอะ
ไหน กูไปเอาบ้านมึงตรงไหนล่ะ
ก็นี่ไง ทำไมเนี่ย แล้วตรงนี้ก็เอาปาดที่
บอกมา บอกมา ប្រជាពលរដ្ឋនេះ នេះ អាវុធ
พี่ๆ ทหาร
នេះ
ไม่มีอาวุธเลยนะ
ហើយហេ បោះ
คือแบบกลัวตาย แต่ว่าฝั่งกัมพูชาที่บุกเข้ามา
អាងតែគេក្រមកជិះជាន់គេ អាងតែគេក្រមកជិះជាន់គេនេះ សុទ្ធតែប្រដាប់អាវុធនេះ សុទ្ធតែប្រដាប់អាវុធ សុទ្ធតែប្រដាប់អាវុធ។ ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាអត់មានអីទេនេះ ហ៊ានមកកាប់មកបន្ទានលើប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ហ្នឹងបងប្អូនជួយ like ជួយ share បន្ត ឲ្យជួយគ្នា។ អញ្ចឹងអស់ដីហើយ បើយើងអត់ពួតដៃគ្នា អស់ដីហើយ អស់ដីហើយ គេយក
การกระทำต่างๆเนี่ยคือแบบ เป็นการที่ยั่วยุนะ ฝั่งตรงข้ามหรือว่า ยั่วยุทหารไทย ประมาณนี้ครับผมนะ คิดว่าพี่ๆทหารไทยจะไม่กล้าทำอะไรหรอกครับผม ถ้าคุณ กล้าที่จะ ล่วงล้ำเข้ามาแล้วทำให้ทหารไทยบาดเจ็บนะ บอกเลยว่างานนี้ไม่จบสวยแน่นอนครับผม ขนาดนี้คุณทำบุก รวบรวมชาวบ้านถือไม้นะครับ มาข่มขู่ทหารไทย พยายามจะเข้าไป พื้นที่นะครับผมนะ แต่พี่ๆทหารไทยตรึงกำลังไว้ อดกลั้นมากและ มีความแบบ กดดันหรือว่าหงุดหงิดในตัวอยู่แล้ว การที่มีคน มายั่วยุแบบนี้ครับผม สิ่งหนึ่งที่ อาจยอมไม่ได้นะครับผม คือก้าวล่วงพื้นแผ่นดินไทยหรือว่าประชาธิปไตยของคนไทย สิ่งนี้ต้องใช้กฎหมายไทยจัดการอย่างเดียวครับผม ดูพี่ทหารคือแบบโบกมือโบกไม้ให้ถอยไปถอยไป แต่ยังดื้อด้านนะครับผม เขมรยังดื้อด้าน ที่จะเข้ามา บอกไม่ยอมฟังและไม่ยอมถอยอะไรเลยครับผม สังเกตได้ในคลิปว่า เขา พยายามจะเข้าไปบุกรุกหรือว่าอยากจะเข้าไป อะไรต่างๆนะครับผมนะ เห็นแล้วก็ นับถือนะครับผม นับถือพี่ๆทหารของคนไทย นับถือ ใจ ทหารนะครับ ที่อดกลั้นมากๆ ไม่ทำร้ายไม่ อะไรเขาเลยนะ แต่ฝ่ายเขานี่คือแบบ จะ จ้องทำร้ายอย่างเดียวเลยนะผมนะ ไม่น่าเลยครับผมนะ ไม่น่าลืมบุญคุณนะ บุญคุณที่ให้ข้าว ให้น้ำ ให้ที่อยู่อาศัย ให้เงินเดือนนะ ลูกหลานที่มาทำงาน อยู่ประเทศไทยนะ ไม่คิดจะสำนึกหรือว่า นึกถึงบุญคุณของแผ่นดินคนไทยบ้าง หรือนึกถึงสักนิดหนึ่งว่าลูกหลานตัวเอง มาทำงานอยู่ที่ไทย ไม่คิดเลย มีแต่จะ บุกอยากได้ ยึดอย่างเดียว นี้เป็นของเขมร มีแต่นำความคิดมาใช้แต่ไม่นำปัญญามาใช้ เหตุเกิดเรื่อยๆครับผมนะ มีการยั่วยุกระทบกระทั่งกันเรื่อยๆครับผม แต่พี่ทหารไทยยังตรึงกำลังไม่ทำอะไรเขาเลยครับผมนะ นี่แหละครับผมนะ หัวใจนักสู้ แต่ไม่สู้คนที่อ่อนแอกว่า สู้เฉพาะคนที่ไม่ยอมฟังและดื้อด้านจริงๆนะครับผมนะ ยอมมากครับผมนะ ยอมแบบ แต่ละคนนี่ตะโกนด่าพี่ๆทหาร พี่ทหารก็ไม่ทำอะไร คือแบบ อ่ะ ก็อยากด่าก็ด่าไปปะ แต่อย่าก้าวล่วงเข้ามาพื้นแผ่นดินไทยนะ ไม่งั้นคุณเจอดีนะ พยายามผลักออกไปให้ไกลนะ แต่ว่าเขาเข้ามาลึกมากนะ เข้ามาข้ามพื้นแผ่นดินไทยมาแล้วนะ คือจะเข้าไปอีกนะ ถือไม้หน้าสามเข้าไปรุมตีทหารไทยนะ ถ้าเป็นบ่าวอ้อม ถ้าเป็นผมนะ อยู่นู่นนะ ไม่รู้ว่าจะอดกลั้นกับเขาได้ยังไงนะ นี่แหละครับ ความคิดทางปัญญาและการศึกษามันแตกต่างกันจริงๆ ว่าควรทำแบบไหนหรือว่าควรทำอะไรนะครับผม นี่ สิ่งหนึ่งแสดงให้เห็นว่า การเรียนการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ การเรียนนี่คือแบบการที่ให้เกียรติคนอื่น การที่ไม่ทำร้ายคนอื่น การมีการพูดคุยเจรจาและฟังรู้เรื่อง อันนี้ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม พยายามจะนำไม้ทำร้ายทหารไทยอย่างเดียว แบบนี้ต้องใช้กฎหมายไทยจัดการเลยครับผมนะ โอ้ เหนื่อยแทนนะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจพี่ๆทหารนะครับ อยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับผมนะ ผมก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งให้พี่ทหารสู้ๆนะครับผมนะ อดกลั้นอดไว้ ถ้าทนไม่ไหววันไหนก็นั่นแหละ ต่างฝ่ายต่างลุกฮือแน่นอนครับผมนะ ฝั่งไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผม เขาก็พยายามแต่ว่าพี่ๆทหารกันออกจะไม่ให้เขาไปในพื้นที่ เพราะว่าเขากลัวคนไทยได้รับอันตราย พี่ๆทหารพยายามกันออกนะ แต่ว่าทหารเขมรก็ยังมายืนแนวหน้าให้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอีกนะ ดูสถานการณ์นะ ทหารไทยบอกว่าให้ไปคุยกับชาวบ้านคุณก่อน และถอยออกไปอย่าเข้ามาในบริเวณพื้นแผ่นดินไทยนี้ ยังพยายามจะเข้าไปนะ โอเคครับทุกคน เราไปชมคลิปหน้านะครับผมนะ ว่าเหตุการณ์จะเป็นไงแล้วผมจะออกมารีแอคออกมาเรื่อยๆครับผมนะ ไป คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับผมนะ เพิ่งเปิดช่องใหม่ก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ